อยู่ดีๆผมก็กลายเป็นคนฮะ อาการแบบเนี้ยมันคืออะไรเหรอฮะ ชื่ออะไรนะเราอะ
ชื่อนัทครับ
รู้จักบ้านพี่ได้ยังไง
มันนุ่มนิ่มขนาดนั้นยังดูไม่ออกอีกเหรอว่ามันเป็นตุ๊ดเป็นกระเทย กูบอกให้มึงเลิกกับมันแล้วนะมึงยังจะแอบไปเจอมันอีกเหรอ มึงไม่เคารพกูแล้วไงฮะ ถ้าอยากให้เขารู้อ่ะ ก็ทำตัวให้มันน่าเคารพสิวะ
ถ้าประวัติศาสตร์ของคนเรามันไม่ดีทำไมเราไม่สร้างมันขึ้นมาใหม่อะฮะ
งั้นเราไปเดทกัน แต่มึงไม่ต้องหึงหรอก เพราะว่าตอนเนี้ย มึงคือปัจจุบันของกู
ถ้าไม่ไว้ใจ จะลองคบกับผมดูก่อนก็ได้นะ
พี่นัทไม่แปลกใจบ้างเหรอฮะ ว่าทำไมผมถึงหน้าเหมือนกับพี่หนึ่งอย่างกับคนคนเดียวกัน
ถ้ากูไม่แปลกใจ กูคงไม่ยอมให้มึงอยู่ที่นี่
ก็อาจเป็นเพราะดวงจันทร์และแสงดาวที่นำพาให้เราได้มาพบเธอ จะกอดเธอไว้ให้นานนานจนเรามั่นใจว่าเราจะอยู่ ข้างกันอีกนานเท่า